ช่วง Healthy Guru by ยูมิโก
ก่อนที่เราจะมารู้เคล็ดลับความงามของชาวเกาหลี ที่มีดารานักแสดงมากมาย รวมทั้งคนไทยต่างชื่นชอบ เรามาดูไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของชาวเกาหลีกันก่อนดีกว่าค่ะ
คนเกาหลีมีความเครียดเกี่ยวกับงานและรักความก้าวหน้าสูง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนเกาหลีมีพฤติกรรมการสูบบุหรี่และดื่มเหล้าจัดมาก นอกจากนี้ยังมีพฤติกรรมชอบการทานอาหารประเภทปิ้งย่าง คนเกาหลีนิยมไปทานเนื้อย่างหรือหมูย่างกันทุกครั้ง เมื่อมีการสังสรรค์หรือเลี้ยงฉลอง คนเกาหลีดื่มกาแฟมากยิ่งกว่าการดื่มน้ำเปล่าเสียอีก จากข้อมูลโดยเฉลี่ย คนเกาหลีดื่มกาแฟประมาณ สี่ แก้วต่อวันเป็นอย่างต่ำ
คุณเคยสังเกตไหมคะว่าทำไมประชากรชาวเกาหลีนะคะ ที่ก็ชอบทานอาหารปิ้งย่าง ดื่มเหล้าสูบบุหรี่เป็นประจำ แทบว่าไม่ดูแลร่างกายตัวเองเลย แต่เขาเหล่านั้นกลับมีสุขภาพที่ดีนะคะ ร่างกายสดใส ผิวพรรณเปล่งปลั่งนะคะ อย่างดาราสาวเกาหลีหลายๆท่านนะคะ ที่มีอายุอานามมากกว่าเราซะอีก แต่เขาเหล่านั้นมีผิวพรรณหน้าตาอ่อนใสอ่อนวัยนะคะ อย่างกับสตาร์ฟอายุเลยค่ะ แต่หลายๆคนนะคะ คิดว่าเขาเหล่านั้นนะคะ ยังไงยังไงต้องศัลยกรรมอย่างแน่ๆนะคะ แต่รู้ไหมคะว่านั่นเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะคะ แต่มีวิธีที่ง่ายและตอบโจทย์กว่านั้น ผู้คนชาวเกาหลีเน้นที่จะเลือกรับประทานพืชผักผลไม้ ที่มีสารอาหารที่เข้มข้น สามารถดูแลรูปร่างหน้าตาผิวพรรณให้ดูอ่อนวัยอยู่เสมอนะคะ ซึ่งผลไม้ตัวนี้ชื่อว่าราสเบอร์รี่สีดำสายพันธุ์เกาหลีค่ะ
ราสเบอร์รี่ สุดยอดผลไม้ที่อุดมไปด้วยคุณประโยชน์ต่างๆมากมายแก่ร่างกาย โดยเฉพาะสารต้านอนุมูลอิสระ ส่วนสารสีแดงในราสเบอร์รี่ มีคุณสมบัติช่วยให้การหมุนเวียนของโลหิตเป็นปกติ และยังอุดมด้วยวิตามิน เอ วิตามิน บี ช่วยให้ผิวพรรณสดใส สมานแผลต่างๆให้หายเร็วขึ้น ราสเบอร์รี่ยังประกอบไปด้วยแร่ธาตุสำคัญอย่างแมงกานีส โพแทสเซียม แมกนีเซียม ทองแดง และธาตุเหล็ก ซึ่งช่วยควบคุมอัตราการเต้นของหัวใจ และช่วยควบคุมความดันโลหิต และช่วยในการผลิตเซลล์เม็ดเลือดแดง
เราทราบประโยชน์ของราสเบอร์รี่สีดำสายพันธุ์เกาหลีกันแล้วใช่ไหมคะ เราลองมาหาผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ที่มีส่วนผสมของราสเบอร์รี่สีดำสายพันธุ์เกาหลีมาดูแลสุขภาพกันดีกว่าค่ะ สัปดาห์หน้านะคะ เราจะมีเรื่องราวดีๆ ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพและความงามให้เราติดตามชมกันอีกค่ะ